ไหนโอ้กูเอาเลย อายุโอเคมึงทำอะไรวะไอ้เหี้ย อายุโอเค ยิงมันดิเหี้ยโอ้มึงนอนทำไมวะกูแตก อ่ะกูแตก เอ้ย โอ้เชี่ยนี่มึงยืนทำอะไรฮัลโหลมึงยืนทำอะไร เชี่ยยืนทำอะไรสัตว์ยืนหาพ่อมึงอ่ะยิงดิ ยิงควายยิงเขาควายอะไรสัตว์
ยิงคุยอะไร
ยิงสิคุณคุณยิงมาสิยิงสิคุณยิงสิ
ผมบอกให้คุณยิง
อู้ลากหัวเอาจริงละ
พี่เอาจริงแล้วนะน้อง
อายุโอเคโชว์หน่อยอายุโอเค ดูนะดูนะอายุโอเคดูใครของจริง มาแตกมาแตกกูแตกดูใครของจริงใครของจริง ใครของ วิ่งเจียมันไม่เจอกู
อ่ะ น้ำอัดลมไว้กินแก้หัวร้อน
อืมสดชื่น
A few moments later.
พอแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วมามานั่งมานั่ง เหนื่อยจังเลยอ่ะ
อ่ะ อันนี้น้ำอัดลมแก้เหนื่อย
สดชื่น
สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกันโหวต ให้หน่อยนะครับว่าได้กี่คะแนนนะครับเต็มหนึ่งร้อยนะครับเพื่อจะได้ช่วยเป็นคะแนนให้พวกผม หลังเสร็จคลิปนี้นะครับได้คอมเมนต์เลยนะครับจะถือว่าขอบคุณมากครับ